สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมเป็นธาตุลมนะคะ เจ้าชะตาได้เด็กหนุ่มถือดาบ จ้องมองเพื่อจะตัดสินใจให้เด็ดขาด ชัดเจนอ่ะก็จะฟันเลย เหมือนกับจ้องลองดูว่าคนนี้จะผิดอะไรไหม ถ้าผิดนะฉันจะฟันไม่ให้เหลืออะไรเลย จ้องจับผิดและจ้องคิดทำลายอ่ะ เหมือนการจับผิดอะไรสักอย่างแล้วก็จะฟันมันให้แรงๆเลย ฟันมันให้รู้เลยว่าเนี่ยผิดนะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเขาได้เด็กหนุ่มถือถ้วย โอ้โห เด็กถือดาบกับถือถ้วยเนี่ย คุณถือดาบจะฟันเขาอยู่แล้วไหม เขายังไม่สนใจคุณเลยอ่ะ โอ้โห เขาก็ยังยื่นถ้วยให้คุณหมายถึงว่าเขายื่นน้ำคำที่ดีๆให้คุณ ข้อความที่ดีๆให้คุณ หลักการที่ดี หรือคำพูดที่จริงจัง ฟังแล้วเอ้ยมันเป็นจริง ฟังแล้วเออมันถูกต้อง ฟังแล้วมันมีปัญญานะคะ เขายื่นให้คุณ แต่คุณไม่สนใจ ฉันจะจับผิดมันให้ได้ อย่างเงี้ยค่ะ จะจับผิดแล้วจะจัดการให้ได้เลย ความอิจฉาอย่าให้มันมากนะคะ ชาวราศีกุมใจเย็นๆนะคะ คนที่เขาทำอะไรดีเนี่ยเราควรส่งเสริมเราอย่าไปอิจฉาเขา ถ้าเกิดเราคิดแต่เรื่องของอิจฉาวันอิจฉาคืนเนี่ยค่ะ เราถึงบอกให้คุณไปดูหนังที่มันไม่มีเรื่องอิจฉาเสียบ้าง ไม่ใช่จะจ้องจับผิดกันไปซะมันเป็นคู่ต่อสู้เรา เขาไม่ได้มาสู้อะไรกับคุณเลย มีแต่คุณคนเดียวอะค่ะที่จ้องเขาอะต้องผิดต้องผิดอย่างเงี้ย เดี๋ยวระวังนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าไพ่สรุปเนี่ยมันมา8ถ้วยเลยนะ เราบอกไว้ก่อนนะ ต่อไปนะสิ่งที่คาดหวังอัศวินดาบเห็นไหมฮะ คนคนนี้ต้องใจร้อน ใจร้อนมากๆเลย อะไรที่นั่นนะ คิดอะไรปุ๊บจะต้องให้ได้อย่างเงี้ย ต้องทำอย่างเงี้ย คือเขาจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ตัดสิน แต่ตอนนี้เขากำลังรอดูอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันไม่ถูกหูไม่ถูกใจ มันดูแบบไม่ใช่ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้นะคะ ข่าวมันมาดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่จะจับผิดตะพืดอะ เธอจะต้องเป็นคนผิด เธอจะต้องเป็นคนผิดเนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ยนะคะ มันถึงได้ไม่ผุดออกมาเลยอะ เปิดแสงนะคะ คุณจะเห็นสิ่งที่มันดีๆอะ อย่าไปจมอยู่กับการจับผิดคนนู้นจับผิดคนนี้เลย เพราะว่าในการที่สังคมนั้นๆนะฮะ มันจะมีการจับผิด มันจะมีการแบบว่าเห็นคนที่เขาดีกว่าไม่ได้ไง พอดีกว่าแล้วเหมือนเราตัวเราเป็นหมาหัวเน่าอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าอิจฉาจะมาดีกว่าฉันไม่ได้ เพราะฉันอยู่มานานแล้วตรงนี้จะมาดีกว่าฉันได้ยังไง เพราะฉะนั้นทำอะไรนะ ให้ไปเลย ยัดไปเลย อันนี้มันผิด มันไม่ถูก อย่างเงี้ย มันจะได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ แต่เขาไม่ได้มาสนใจกับคุณไง เขามีสิ่งดีๆมาให้คุณตลอดเลย ไม่ว่าคุณจะเกลียดเขาแค่ไหนก็แล้วแต่ เขาก็ยังมีสิ่งดีๆมาให้คุณตลอดเราแนะนำนะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณไปให้พ้นๆเขาเลยนะคะ คุณน่ะรู้จักเขา หรือคุณเคยเห็นเขา หรือคุณเคยรู้สึกว่าทำงานร่วมกันแล้วมันไม่แฮปปี้อย่างเงี้ย เราก็ออกไปจากตรงนั้นเลย บรรยากาศตรงนี้มันไม่ดีแล้ว เพราะเราคิดอยู่คนเดียวอะ แล้วอีกคนนึงเขาไม่ได้คิดนะคะ นั้นอย่าเอาเปรียบคนอย่างนี้เลยนะคะ คนอย่างนี้ก็เป็นคนดีนะ เนี่ยเราเห็นเนี่ย ผลกระทบคุณน่ะมันเป็นผลกระทบที่ดี คือได้ เด็กหนุ่มถือถ้วยมาก็มีแต่สิ่งดีๆอ่ะก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่คุณไม่สนใจหรอกคุณจะสนใจทำไมไม่ได้ฉันจะจับผิดอย่างเดียวเพราะว่าคุณเป็นใจร้อนขาดสติไม่ฟังใครคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มี อำนาจหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเกราะดีหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานที่ดีนะคะเพราะว่าตัวอัศวินคุณต้องเข้าใจนะเป็นคนมียศมีฐานมีตำแหน่งนะคะฐานที่ดีทีเดียวนะไม่ใช่ว่ากิ๊กก๊อกไม่ใช่นะต้องอย่างนี้แล้วกันมันมีเกียรติมีความแข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะแต่คุณจะมาจัดการกับคนที่ถือถ้วยมาให้คุณเนี่ยคุณไม่รู้สึกน่าเกลียดมั้งเหรอคะแบบโอ้โหตัวเองถือดาบเนี่ยแล้วอีกคนถือถ้วยมาอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วคนถือดาบจะฟันมันจะฟันอะไรอ่ะต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้2ดาบคนคนนี้จะต้องเจอปัญหาหาทางออกไม่ได้ติดปัญหานานมาแล้วนะคะ 10-20 ปีต้องติดปัญหาอะไรสักอย่างซึ่งเป็นปัญหาของตัวเองแล้วไม่สามารถออกจากตรงนั้นได้ไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลยอยู่ตรงนั้นมานานเมื่อ 10-20 ปีมาแล้วนะคะอดีตเนี่ยนานมากแล้วติดอะไรสักอย่างของเขาว่าซึ่งไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้จะอยู่ตรงนั้นนานมากๆเลยแล้วพอเขาหลุดจากตรงนั้นมานะคะเขามาเจอ9ถ้วยเขาจะมีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์มากๆเลยเขาแก้ปัญหายังไงเราไม่ทราบแต่ว่าเขาออกมาเนี่ยมีอยู่มีกินอย่างอุดมสมบูรณ์เลยคนคนนี้ต้องอุดมสมบูรณ์ในเรื่องอาหารการกินมากๆเลยนะคะอดีตที่ผ่านมา3เดือนถึง1ปีเนี่ยเขาจะต้องอู้ฟู่เรื่องการกินเป็นที่สุดเลยเรื่องฐานะของเขาเนี่ยจะต้องอู้ฟู่จะต้องมีอยู่มีกินอย่างดีจะไม่อดไม่อยากเลยอะทำกินอิ่มหนำสำราญมากๆเลยคนเนี้ยแล้วต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเขาได้6เหรียญให้คุณเนี่ยไปทำบุญให้ผู้ยากไร้บ้างนะคะแบ่งปันค่ะแบ่งปันจิตใจคุณจะได้ดีขึ้นจะได้ไม่ต้องไปติด2ดาบอีกไงคะเมื่ออดีตนานมาแล้วประมาณสัก 10-20 ปีแล้วคุณก็ติดมาแล้วนะคะต่อไปนะอย่าให้มันติดอีกไปทำบุญทำทานไว้นะคะอย่าไปคิดไม่ดีกับใครนะให้คิดดีเข้าไว้นะคะเจอคลิปนี้นะคะถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์ได้เข้ามาฟังออร่าทาโร่นะคุณคิดดีกับใครก็คิดดีเผื่อไม่ต้องไปสนใจเพราะไม่มีใครเขาคิดร้ายกับคุณเนี่ยถ้าคุณจะเป็นมะเร็งนะคุณก็ต้องเป็นมะเร็งด้วยตัวคุณเองเพราะคุณคิดร้ายคิดไม่ดีอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอะไรของคุณนะก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมโทษแต่คนนู้นคนนี้ไปหมดเลยแต่ไม่โทษตัวเองเห็นไหมคะเนี่ยอย่าคิดมากค่ะไหนๆก็มีตั้ง9ถ้วยแล้วเนี่ยอุดมสมบูรณ์เรื่องการกินแล้วเนี่ยคุณยังจะอะไรหนักหนาคะทำจิตใจให้สงบนะคะทำจิตใจให้สบายและไม่อิจฉาแล้วก็ไม่ชิงดีชิงเด่นกับใครใครจะดีก็ดีไปเถอะเราทำของเราให้ดีแก้ไขที่ตัวเองนะคะคุณจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตไงคะต่อไปนะคะปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขได้2ไม้เท้าผู้ร่วมงานผู้สนับสนุนหรือผู้ช่วยเหลือต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยกำจัดมันได้ยังไงบ้างต้องการทำลายมันซะแก้ไขยังไงฉันไม่อยากเห็นมันไม่ใช่ฉันฉันต้องการแก้ไขอะไม่ต้องรู้มากแค่ฉันต้องการแก้ไขเขาบอกงี้นะเราก็จะบอกคุณเลยนะคะแนวทางแก้ไขกูให้คุณมานะอยู่นิ่งๆหยุดคิดไปก่อนช่วงนี้รอไปก่อนนะคะยังไม่ถึงเวลาของคุณ ดีนะคะที่คุณยังติดแค่4ดาบเพราะว่าให้อยู่เฉยๆไปก่อนไปเถอะไปทำอะไรก็ไปทำก่อนหรือไม่ก็นอนพักรักษากายรักษาตัวของคุณไว้มันจะได้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเขาไม่ให้ทำอะไรเลยดูความสำเร็จของเขาไปเพราะในใจคุณเนี่ยโอ้โห The Sun ขึ้นมาเลยอ่ะแบบมันเจริญแน่นอนมันสว่างแน่นอนมันสดใสแน่นอนเลยอ่ะมันมีความรู้แน่นอนเลยอ่ะว่าเฮ้ยมันสำเร็จแน่เลยอย่างนี้มันสำเร็จเพราะว่ายิ่งมีมากมันยิ่งดีคุณเข้าใจเนาะนอกจากคนที่ไม่ต้องการให้มันมีความสว่างเลยอ่ะให้มันมีแต่กลางคืนอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ยไม่ต้องการ The Sun แน่นอนเลยใช่ไหมคะความรู้ความศิวิไลทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอุดมสมบูรณ์เนี่ยฉันไม่ต้องการเพราะฉันอยากอยู่แบบเดิมๆคุณใจเย็นนะคะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วแล้ว The Sun มันมากขึ้นคุณก็เห็นอยู่ที่เราพูดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ The Sun ดวงเดียวนะมันมีทั่วประเทศเลยเห็นไหมคะแต่ละคนเขาก็ออกมาบอกแต่ละคนเขาก็ออกมากล่าวมาทำความจริงให้มันปรากฏทำความดีให้มันเห็นว่าความดีมันเป็นอย่างนี้นะคนทำดีมันเป็นอย่างนี้คนทำชั่วมันเป็นอย่างนี้แล้วคุณจะไปนั่งโอ้โหอิจฉาเขาอยู่ได้อย่างเงี้ยจะต้องจับผิดให้ได้จะต้องทำลายให้ได้เลยมันพูดอะไรมาเนี่ยนะจะต้องดูว่าตรงไหนที่มันน่าจะได้ฟันฉับเลยมันจะได้ไม่อยู่ตรงนี้อันนั่นแน่ ดูหนังไทยมากเนี่ยเราว่าณวันนี้คุณมีถึง9ถ้วยแล้วคุณยังมีความอุดมสมบูรณ์กินอยู่นอนหลับให้สบายไปเลยค่ะแล้วก็ไปทำบุญที่เราบอกอ่ะไปทำบุญเลยนะคะไม่ต้องอิจฉาริษยาใครทั้งสิ้นใครจะเป็น The Sun อุ้ยเขาดีเราดีใจไปกับเขาด้วยเลยนะคะดีใจไปเลยมันจะได้เป็นสิ่งที่ดีๆติดตัวคุณไปมั่งไงคะไม่ใช่ตัวตนก็แหมพยายามจริงๆเลยจ้องจ้องแต่จ้องจับผิดคนอื่นเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะมันไม่ถูกจริงๆเราบอกตรงแต่ดวงเนี่ยมันขึ้นมาในราศีของกุมเราไม่ทราบว่าใครเป็นความรู้ของเยาวชนนะว่าคนที่คิดจะจับผิดคนอื่นเขาเนี่ยมันก็จะมีจุดจบแบบนี้แบบนั้นแล้วคนที่อิจฉามันจะเป็นแบบนี้แบบนั้นเยาวชนทั้งหลายหรือคนที่เข้ามาฟังหรือ FC Aura ก็ลองไปสังเกตเอานะคะว่าจะแก้ไขกับเขาแบบไหนเราก็ให้ไปแล้วนะเพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะคะ The Sun ทั้งหลายคุณไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายหรือทำลายคุณได้นะคะไม่ใช่เพราะสุดท้ายเนี่ยเขาต้องไปจากตรงนี้โดย8ถ้วยนะคะเพราะว่าต้องละทิ้งอะสิ่งที่เขาอยู่มันสีวิไลแค่ไหนเขาก็ต้องไปแต่เขาก็คงจะไม่ได้ไปต่างประเทศนะเนี่ยเราบอกไว้ก่อนว่าคงจะไม่ได้ไปต่างประเทศแต่ไปอยู่ที่มันลำบากกว่าเดิมไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้เหมือนกับ หนีไปสักพักนึงให้มันลืมๆแล้วเดี๋ยวก็มาใหม่แบบเนี้ยไม่มีศักดิ์ศรีในตัวเองอะเอางี้แล้วกันถ้าคนมีศักดิ์ศรีตัวเองจะไม่ทำอย่างนี้นะเอาเราบอกก่อนมันกลายเป็นคุณที่จะต้องไปนะชาวราศีกุมนะคะเนี่ยใบสุดท้ายมันบอกเลยเพราะว่าคุณเนี่ยคิดแต่เรื่องของ The Sun The Sun ว่ามันต้องเป็นฉันมันต้องเป็นฉันมันจะเป็นคนอื่นไม่ได้มันจะต้องเป็นฉันมันจะต้องเป็นฉัน The Sun มันมีเยอะแยะไปนะคะมันไม่ใช่มีแค่ใครคนใดคนหนึ่งใครก็ได้นะคะที่ให้ความรู้กับประชาชนคุณฟันไม่ไหวอะค่ะคุณไปจัดการเขาไม่ไหวหรอกสิ่งที่เขาทำกันเนี่ยเขาทำเพื่อให้ได้มีโอกาสได้ฟังแต่ละแขนงนะคะก็จะได้มีความรู้ติดไปเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของพวกฉกฉวยผลประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกราบขออภัยด้วยถ้าเกิดคำในคลิปเนี่ยมันไม่สุภาพนะคะเรากราบขออภัยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับราทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ